ครับ ก็เดี๋ยววันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็จะเป็นงานไหว้ครูปู่ชีวกโกมารภัจจ์นะครับ โดยอาจารย์หมอสุทัศน์บุญแสงนะครับ ท่านก็จะประกอบพิธี ซึ่งจะเป็นพิธีสักการะอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะไหว้ พ่อปู่ชีวกโกมารภัจจ์เนี่ย ก็ถือว่าเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับ ก็เดี๋ยวอาจารย์อธิบายในเรื่องงาน
ค่ะ ในงานเนี่ยนะคะคือว่าสภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียนค่ะจัดร่วมกับศูนย์ส่งเสริมสุขภาพศูนย์สุพัฒน์โอสถนะคะซึ่งในงานเนี่ยค่ะเราเล็งเห็นถึงว่าภูมิปัญญาสมัยใหม่เนี่ยมันทำให้ไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของสุขภาพนะคะแต่ว่าภูมิปัญญาโบราณในเรื่องของสมุนไพรไทยเนี่ยเขาดูแลตั้งแต่เรื่องสุขภาพกายและก็จิตใจด้วยนะคะมันเลยทำให้การนำเอาสมุนไพรมาดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากในปัจจุบันนะคะเราก็เลยจัดมหกรรม รวมพลังสร้างเสริมสุขภาพนะคะด้วยสมุนไพรไทยขึ้นค่ะอันนี้จัดเป็นครั้งที่หนึ่งนะคะซึ่งร่วมกับศูนย์ส่งเสริมสุขภาพสุพัฒน์โอสถเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในงานก็เลยจะมีการตรวจสุขภาพนะคะ มีหมอที่เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านรักษาโรคด้วยสมุนไพรไทยเนี่ยค่ะหลากหลายท่านเลยทีเดียวมาให้การตรวจรักษาฟรีนะคะและรวมถึงว่ามีนักพยากรณ์ด้วยนะคะมาตรวจสุขภาพ ดวงชะตาของทุกท่านและก็ยังใช้ศาสตร์ในการเราเรียกว่าเบญจมาศนะคะอาจารย์มาตรวจสุขภาพทั้งร่างกายแล้วก็ ดวงชะตาด้วยว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็มีแนวโน้มสุขภาพจะมีโรคร้ายไหมอะไรเหล่านี้นะคะและก็ยังมีการบำบัดทางเลือกอีกหลายชนิดเลยทีเดียวค่ะนะคะในงานนี้ฟรีหมดเลยนะคะขอเชิญเชิญทุกท่านร่วมกิจกรรมนี้กันค่ะ
ครับ เดี๋ยวให้อาจารย์พันธ์เรื่องของ งานนี้สักหน่อยนะครับ ด้านสุขภาพครับ
ในเรื่องทางด้านสุขภาพนะครับช่วงนี้เห็นได้ว่าตั้งแต่สมัยโบราณโบราณมาแล้วนะครับตอนนี้เราเป็นการนำยาที่เข้ามาไม่ได้ยาปฏิชีวนะหรืออะไรก็แล้วแต่ เป็นผลในทางเชิงลบนะครับสมัยแต่ก่อนที่คนหรือว่ามนุษย์ของเราเนี่ยทำไมอายุยืนตั้งแต่เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบยันอายุเป็นร้อยปีเพราะสมุนไพรไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับโรคพวกนี้ที่เราเป็นกันอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าสมัยแต่ก่อนเขาไม่มีนะครับเขามีแต่เขาสามารถใช้สมุนไพรไทยเนี่ยสามารถรักษาได้ถ้าประชาชนหรือทุกคนสามารถมีความรู้ทางด้านสมุนไพรไทยและสามารถปลูกสมุนไพรเองได้หรือรู้ว่าตัวว่านตัวยาทุกชนิดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถมาปรับเปลี่ยนในการกินหรือการปลูกของเราแม้ทั้งสมุนไพรมาปรับใช้ในเป็นยารักษาโรคต่างๆเนี่ยสามารถที่ทำให้ประชาชนคนไทยอายุยืนและในการนำยาเข้าหรืออะไรเงี้ยจะลดค่าใช้จ่ายของประเทศชาติมากมายมหาศาลครับ
ก็วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ที่วัดทวีการะอนันต์นะครับ ตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงคืน วันนั้นจะมีกิจกรรมมากมายด้วยกันนะครับ ก็จะมีคณะหมออาจารย์หมอต่างๆนะครับ ผู้ดูแลด้านสุขภาพในวันนั้น เดี๋ยวเราจะพบกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ วัดทวีการะอนันต์ครับ
ค่ะ ถ่ายรูปก่อนนะคะ